สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวเน็ตคิดยังไง เมื่อฉลาดเกมโกงตอนจบ คนจนติดคุก คนรวยรอด ขับเคี่ยวกันมันหยดครบทุกรสของละคร สนุกตื่นเต้น มัน แซบ ดราม่า ระทึกจนแทบจะหยุดหายใจ สำหรับละครฉลาดเกมโกง ค่าย จี ดี เอช กำกับโดยพัฒน์บุญนิธิพัฒน์ซึ่งการถ่ายทำในเรื่องนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นักแสดงรุ่นใหม่ อย่างจูเน่ เพลินพิชา โกมลานชุน เจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ นาน่า ศวรรยา ไพศาลพยัคฆ์ และไอซ์ พาริส อินทรโกมาลย์สุต ที่ทำให้กระแสของละครเรื่องนี้ฮอตสุดๆ แต่ยังมีผู้ร่วมขบวนการคนใหม่ คือตาต้าชาติชาย พร้อมด้วยติวเตอร์สุดเจ้าเล่ห์ นุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดา ที่จะทำให้การโกงไปไกลถึงระดับประเทศ รวมถึงฝีมือของเหล่านักแสดงหญิงคุณภาพ ต่างก็มาช่วยเสริมทัพความสนุก ไม่ว่าจะเป็นอุ๋มอาภาสิริจันทรศมี ออแกนราศีดิศกุล ณ อยุธยา นกรัชนก แสงชูโต และอื่นๆอีกมากมาย ที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆได้ไม่แพ้กัน เพราะฝีมือทางการแสดงขั้นเทพ ที่ทำให้ภารกิจการโกงในครั้งนี้ สะท้อนปัญหาสังคมไทย ที่โดนใจทุกชนชั้น กับบทสรุปที่แตกต่างจากภาพยนตร์ ชาวเน็ตยกนิ้ว ตอนจบละครฉลาดเกมโกง Bad Genius The Series ทางช่องวัน เทอร์ตี้วัน หรือวัน สามสิบเอ็ด ค่ำคืนวันอังคารที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา สุดประทับใจ ชมเป็นซีรีส์ที่สะท้อนความเป็นจริงของสังคม ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง โดยบทสรุปหลังการโกงครั้งสุดท้าย กับการโกงข้อสอบแกดแพดไม่ประสบความสำเร็จ แม้จะเดินไปตามทางที่ควรเป็น คือเมื่อทำผิดก็ต้องรับผลของการกระทำ แต่ก็ยังแอบแฝงสะท้อนความเหลื่อมล้ำเอาไว้ ผ่านบทลงโทษที่ตัวละครได้รับเช่นกัน เมื่อแบงค์รับบทโดยเจ้านายจินเจษฎ์ ซึ่งเป็นตัวละครที่ไม่เคยโกง แต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้น บีบบังคับให้เขากลายเป็นคนที่ต้องโกงจนถลำลึก ต้องลงเอยที่การติดคุกส่วนพัดหรือไอซ์พาริส ซึ่งทำผิดแบบเดียวกัน กลับได้พ่อซึ่งเป็นนักธุรกิจร่ำรวย ช่วยให้รอดพ้นคดี และถูกส่งไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ในขณะที่ลิน รับบทโดยจูเน่เพลินพิชชา คนที่เริ่มต้นการโกงต่างๆ และเกรซ รับบทโดยนาน่าศวรรยา กลับโดนลงโทษเพียงแค่รอลงอาญา เพราะทำผิดครั้งแรกซึ่งเหล่าชาวเน็ตเขาพูดถึงบทสรุปของเรื่องนี้ทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม และสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ